สวัสดีจ้าท่านผู้ชม วันนี้ส้มจะพาไปทานอาหารไทยนะจ๊ะ ตรงโน้นนะจ๊ะ ชื่อร้านไทยออคิด หรือว่ากล้วยไม้ไทยจ้า เดี๋ยวไป ทานด้วยกันนะจ๊ะ แล้วไปดูว่าที่ร้านมีอะไรบ้าง ไปกันเลยจ้า สวัสดีจ้าท่านผู้ชม วันนี้ ส้มมาทาน ข้าวที่ร้านอาหารไทย ไทยออคิดจ้า เขามีต้นตาล ปลูกอยู่ที่หน้าร้านด้วยละจ้า ไทยออคิด ก็หมายความว่า กล้วยไม้ไทยจ้ะ ดูสิจ้ะไทยออคิด เขามีเมนูบอกด้วยนะจ๊ะ ดูเถอะจ้า เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะจ๊ะ เข้ามาเลยจ้ะ มีโต๊ะ โอ้ มีโต๊ะ มีเก้าอี้นั่งข้างนอกด้วยจ้ะ โอ้ อากาศสุดยอด แล้วก็มีต้นไม้ สวยๆ ดอกไม้สวยๆ นี่ชื่อร้านจ้ะ ข้างบน แล้วก็มีเศียรของพระพุทธรูปด้วยละจ้า ต้นตาล มีที่จอดรถด้วยจ้ะ จอดรถ ต้นตาลมีอยู่2ต้นจ้ะ ในต้นหนึ่ง มากับหนุ่มใหญ่มากเข้มวันนี้ <laughs> ไม่ยอมเข้ากล้อง <laughs> ตามมาเลยจ้ะ <laughs> ทางร้านก็เลยให้ขึ้นมา กินอาหารไทยข้างบนนะจ๊ะ การจัดร้านก็สวยมาก มีเมนู มีบรรยากาศในร้าน คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่จ้ะ แล้วก็มี
พี่จะเอาเส้นลันใช่ไหม
จ้ะ มีเงาะ ตะกร้าผลไม้เงาะของปลอมจ้ะ แล้วก็มี แก้วมังกร แตงโม มะม่วง ชมพู่ แล้วก็มี สมุนไพรจ้ะ จัดร้านได้สุดยอด แล้วก็มี หอมจ้ะ มีหอม มีข่า จัดได้สุดยอดเลยจ้ะ อยู่ริมแม่น้ำ บรรยากาศสุดยอดจ้ะ เดี๋ยวไปดู บรรยากาศ ข้างนอก อันนี้ ข้างนอกจ้ะ ตรงเป็นสะพานเดินแล้วก็ ในเมืองแล้วก็มีแม่น้ำจ้ะ โอ้บรรยากาศสุดยอดเลยจ้ะ ไม่ได้มานานแล้วล่ะจ้ะ สุดยอดจ้ะ อันนี้เซตลั่นเมนู ก็ไม่แพงนะจ๊ะ สุดยอดจ้ะ ข้างล่างก็เป็นบาร์จ้ะ เชียร์จ้ะ ฉลอง500 ซับจ้ะ ฉลองข้างนอก มาจ้ะ มาทานด้วยกัน เมนโค้ดก็มาแล้วจ้า เอามา กับ ผัดจ้ะ โทษที นึกไม่ออกผัดหมี่จ้ะ จะเอาข้าวก็ได้จ้ะ เอาข้าวแบบนั้นก็ได้ แต่ส้มเอาผัดหมี่จ้ะ แล้วก็มีกับ พี่รอนสั่งพิเศษ ผัดผักรวมจ้ะ ของส้มก็แกงป่าไก่ ของพี่รอนก็ผัดเผ็ดมะม่วงหิมพานต์ผัดมะม่วงหิมพานต์ใส่ไก่จ้ะ <coughs> โทษจ้ะ เสียงไปละ <coughs> ธรรมดาเขาไม่ทำแกงป่านะจ๊ะ ส้มสั่งพิเศษจ้ะ จะเป็นแกงกะทิมากกว่า แกงเขียวหวานแล้วก็แกงแดงจ้ะ แต่วันนี้อยากกินแกงป่าจ้ะ มาจ้ะ มาทานด้วยกัน พี่รอนก็ จัดการเลยจ้ะพี่รอน เนี่ย จัดการ โอเค พี่รอนก็
You want any of the rice?
No thank you มาจ้ะ มาจ้ะ เพื่อนๆมาทานด้วยกันฉลองนะจ๊ะ ฉลองครบ500จ้ะ500 ซับ มาจ้ะเพื่อนๆ มา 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 ผักรวม สีสันสดใสมากเลยจ้ะ แกงป่า ดูเขามีเก้าอี้ทำ afternoon tea ด้วยนะจ๊ะ afternoon tea อันนี้ไทยออคิดจ้ะ afternoon tea ก็ น้ำชา ช่วงบ่ายจ้ะ น้ำชา กับขนมเค้กหรือไงเนี่ยจ้ะ นี่ข้างล่างนะจ๊ะ มีโต๊ะ โอ้ ดูวิวที่สวยมากเลยจ้ะ เก้าอี้ เก้าอี้ สวยมากเลยจ้ะ โต๊ะก็สวย เก้าอี้ก็สวยจ้ะ สีสัน มีบาร์ ในบาร์ด้วยจ้ะ บาร์ข้างล่างจ้ะ สุดยอดเลยจ้ะ บรรยากาศยอดเยี่ยม ช่วงยังไม่มีโควิด ร้านนี้ก็ทำลอยกระทงจ้ะ มีลอยกระทง 2 ปีติดกันเลยจ้ะ พอมีโควิดเลยไม่ได้ทำเสียดายมากเลยจ้ะ ข้างล่างตรงนี้ก็ปลูกดอกไม้ด้วยจ้ะ สวยมาก ปลูกดอกไม้ข้างล่าง ดูข้างบน บรรยากาศสุดยอดเลยจ้ะ มีดอกไม้สวยๆด้วย ดอกไม้สีม่วง นี่สวยมากเลยจ้ะ มีดอกคำมั่นสัญญาด้วย โอ้ย สีขาว สีขาวแล้วก็สีส้มจ้ะ สีขาวแล้วก็สีส้ม เสียดายนี่หักสงสัยลม สวยมากๆเลยจ้ะ สีส้ม แล้วก็ โอ้ มีดอกบัวด้วย ดอกบัวสีเหลือง โอ้ มีเรือ เรือไปด้วย บรรยากาศ ลอยกระทง เดือน 12 ลอยกระทง แทบไม่อยากกลับบ้านเลยจ้ะ ดอกบัวสีเหลือง สีเหลือง เข้าใกล้ไม่ได้ ได้แค่นี้จ้ะ สีเหลือง